ครับก็ขอต้อนรับขุนศึกคู่นะครับ S เก้าห้าศูนย์ นะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยงามตามสภาพนะครับ พร้อมกระเป๋าตัวนี้ก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ เก้าสิบ อ่ะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยงามตามสภาพเลยนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ พร้อมกระเป๋าหนังอย่างดีกำมะหยี่นะครับหุ้มไว้ให้ นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะลงเสียงแซมแล้วก็ลงจังหวะแล้วก็แต่งเสียงนะครับ อ่าแล้วก็นำส่งลูกค้าที่กรุงเทพทั้งสองท่านเลยนะครับ นะฮะ ครับ สนใจ Yamaha Korg แล้วก็ Roland นะครับทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่า Yamaha ตระกูล S นะครับ เอส เอ็กซ์ ก็มีนะครับของใหม่และของมือสอง นะครับผม สภาพสวยๆ งามๆ นี่ครับ ปิ๊งๆ เลยนะฮะเนี่ยนะฮะลูกหมุนยังแววๆเลยนะครับ คีย์ปุ่มกดยังขาวจั๊วะเลยนะฮะ เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ สภาพแบบนี้นะฮะ กระจงกระจังยังงามเป้งเลยนะฮะ สนใจสินค้าแบบนี้นะครับผม นะฮะสั่งจองหรือซื้อได้ที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี อ่านะครับผม นำโดยอาจารย์โน่นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทร ก็เข้าไป add ไลน์ก็ได้นะครับ ไอ ดี Nino ห้าแปดสี่เก้า N I N O ห้าแปดสี่เก้า นะครับ อ่าหรือจะเข้าชม Facebook นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรีวัก นะครับดนคนรักดนตรีนะครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี นะครับ มีอะไหล่มีคีย์บอร์ดทุกรุ่น พร้อมจำหน่าย พร้อมให้ท่านได้สั่งจองนะครับ อ่ากรณีนี้ทั้งสองเครื่องนี้ก็วางมัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สั่งจองมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ของเนี่ย เราจะส่ง ภาพส่งรูปให้ท่านดูก่อน นะครับ และท่านจะต้องได้ของตามภาพตามรูปถูกอกถูกใจ ของมาปั๊บนะครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดแต่งให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ ก็ส่งให้ท่านทันทีนะครับผม นะฮะสบายสบายครับ ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ มิจฉาชีพมันมีเยอะครับ ถ้าท่านไปดูของตามเว็บต่างๆนะครับ อาจจะโดน มิจฉาชีพได้นะฮะ มันก็มีหลายส่วนนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อกับเราท่านก็สบายใจได้ ท่านได้รับของแน่นอนครับ อาจจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับการขนส่ง นะครับอ่าเนี่ยครับมีของทุกอย่างนะครับ ไว้พร้อมบริการอะไหล่ของคีย์บอร์ดลำโพงมิกเซอร์ ก็มีนะครับ อย่างเช่น mix ตัวนี้นะฮะของ b a r d e n g e r นะครับของใหม่ แกะกล่องเลยนะฮะนี่ฮะสภาพสวยงามครับ อยู่ในกล่องนะฮะอ่า เอส นะฮะ ตัวหนึ่งก็ของคุณภาพนะครับรับประกันหนึ่งปี นะครับหมื่นกว่าบาทเองนะครับ เนี่ยครับสวยงามกระเป๋าก็มีนะครับกระเป๋าหนังสวยๆอย่างดีนะครับของ Yamaha นะครับ ขาตั้งคีย์บอร์ดก็มีขายครับ อะไรทุกรุ่นนะครับสั่งจองได้นะครับที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี พร้อมนำส่งนำเสนอท่านในราคาที่ตกลงคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha ก๊อกนะครับก๊อกก็ พี เอ หกร้อย เก้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน นะครับ Roland ก็ Roland อี เอ เจ็ด นะครับแล้วก็ก๊อกคอสสองนะครับผม นะฮะ อะไรที่แถมได้เราก็แถมให้ท่านนะครับผม นะฮะ แล้วก็ Yamaha ก็ไล่ตั้งแต่ เอส เจ็ดหนึ่งศูนย์ ถึง เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ ตามแล้วแต่สภาพนะครับผมนะฮะผม ถ้าสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ ราคาจะสูงหน่อยแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สูง ผมกล้าท้าเพราะว่าเราจะมีนู่นมีนี่แถมให้นะครับ ท่านก็คุ้มค่าอย่างเงี้ยกระเป๋าใบหนึ่งก็ นะครับ สองพัน กว่าแล้วนะฮะเนี่ยครับกำมะหยี่อย่างเงี้ยท่านไปซื้อแต่ สองพันห้าร้อย อย่างต่ำนะครับ แซมเสียงท่านไปลงเองก็ สองพันห้าร้อย อย่างต่ำ นะครับนี่เราจัดการให้ท่านหมดเสร็จสับนะครับเครื่องมาสภาพสวยๆงามๆแบบนี้ครับ นะฮะรูปไล้รูปไล้ได้นะครับผม สวยงามนะครับ อ่าพร้อมเสียงจังหวะนะครับเนี่ยลงไว้ให้ท่านเรียบร้อยเสร็จสับ นะฮะดูได้นะครับ นี่ นะครับของดีครับผม ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า แล้วท่านจะได้สินค้าที่ท่านต้องการในราคาที่คุ้มค่านะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ